สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมถุนตุลกุมนะคะ ชาวธาตุลม คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักครึ่งปีหลังนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเอจะอ่านสำหรับคนโสดทุกสถานะนะคะ ในช่วงต้นแล้วก็ช่วงท้ายจะเป็นของคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ ทุกสถานะเช่นเดียวกันนะ การอ่านดวงในคลิปนะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัว เป็นการอ่านแบบทั่วไปสำหรับคนหมู่มากก็ขอให้ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าคุณฟังแล้วไม่ชอบฟังแล้วรู้สึกผิดมากก็ข้ามไปไม่ว่ากันนะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มที่พลังงานหลักนะคะ Energy หลักเป็นตัวบ่งบอกว่าชาวธาตุลมอาจจะได้ศึกษาดูใจคบหานะคะกับชาวธาตุดินค่ะที่เด่นนะสำหรับครึ่งปีหลังนะคะธาตุดินคือพฤษภกันมังกรเป็นลัคนาหรือราศีก็ได้นะคะ ลัคนาอาจจะต้องไปหาเองนะคะอืม หลายๆคนมีคำถามนี้มาค่อนข้างเยอะนะคะ ให้พี่เอหาให้นะคะ จริงๆเรา Google หาก็ได้มีหลายเว็บไซต์นะคะ ที่เขาทำตารางให้นะ เริ่มที่ คนโสด คนโสดมีเกณฑ์ที่จะศึกษาดูใจกับคนมากหน้าหลายตาเลย เพราะว่า คุณเนี่ยมีเสน่ห์ เขาเรียกว่ามีเสน่ห์แบบไม่ว่าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงก็อาจจะแบบเซ็กซี่ดูดี ดูแบบใครเห็นก็คือรู้สึกแบบถูกตาต้องใจนะคะ ถึงคุณอาจจะไม่ใช่คนที่แบบสวยระดับนางงามแบบดารา แต่ว่าคุณมีเสน่ห์นะ เอ็นเห็นคำว่าเสน่ห์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดหรือว่า เขาเรียกว่า ผู้หญิงอะนะ เราก็จะมีแบบเสน่ห์ในแบบของเรานะคะ อาจจะเป็นความสามารถในด้านการทำงานก็ได้นะคะ รูปร่างหน้าตาก็ได้เช่นเดียวกัน หรือฝ่ายชายเนี่ยก็ดูเป็นคนที่อบอุ่นนะคะ หรือเป็นคนที่เอาใจเก่งลักษณะแบบนี้ ตัวคุณอะ ตัวของคุณเองอะมีเสน่ห์อยู่แล้ว คือคุณอยู่เฉยๆก็มีคนแบบวิ่งเข้ามาหาคุณเลยอะ แบบทักขอเบอร์ ถ้าคุณเล่นพวกโซเชียล พวกออนไลน์นะคะ จะเห็นชัดเลยว่า คุณจะมีคนคุยแบบเยอะมาก ขอใช้คำว่าเยอะมากนะคะ ฉะนั้นชาวธาตุลมอะ ครึ่งปีหลัง หกสามอะ จัดระเบียบชีวิตดีๆนะคะ อย่าไปแบบเขาเรียกว่าหมกมุ่นกับเรื่องความรักมาก เอ๊ะเตือนไว้ เพราะว่า ไพ่ของคุณเนี่ยมันขึ้นแบบวูบวาบมาก วูบวาบแบบคือถ้าเกิดว่าไม่ control ให้ดีๆนะคะ อาจจะ น้องๆในวัยเรียนก็อาจจะเสียในเรื่องของเรื่องเรียนนะคะ ในเรื่องการงานก็ ก็อาจจะกระทบได้เช่นเดียวกันนะ คือต้องบอกเลยว่าชาวธาตุลมจะเนื้อหอมมากๆในช่วงครึ่งปีหลัง อีกอย่างหนึ่งคือไม่ว่าคุณจะมีเพศสภาพใดนะคะ อ่ะ โอเค สมมุตินะ เจ้าชะตาเป็นผู้หญิงนะคะ ชอบ เอ่อ เพศตรงข้ามคือเพศชาย แต่อาจจะเป็นไปได้ว่ามีจุดจังหวะที่เพศที่สามเนี่ยมาชอบคุณนะคะ คือก็อย่างที่บอกแหละ เสน่ห์เหลือร้ายนะคะ ชาว ชาวธาตุลมเนี่ยในช่วงครึ่งปีหลัง ถ้าเล่นออนไลน์แบบเล่นโซเชียล เล่นพวกแอป dating อ่ะ เขาเรียกว่ามีนัดเดททุกวัน แล้วบางคนอาจจะแบบเกินเลยด้วยนะคะ ไพ่ออกมาโทนแบบนั้น ดังนั้นต้องระวัง คือ คือการที่เราบอกว่ามีคนเข้ามาเยอะๆ เราเองก็ต้องกรองด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบ แบบวิดีใจอย่างเดียวเนาะ คุยทุกคนเลยนะคะ ลองค่อยๆเลือก แต่จริงๆพลังงานหลักอะน่าจะเป็นชาวธาตุดินที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ แต่ลองลงมาเอ๊ะคิดว่าอาจจะเป็นธาตุไฟนะ ธาตุไฟพวกเมษสิงห์ธนูแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วมันจะเป็นลักษณะที่ว่าคนที่เข้ามาคือ คือคนที่แบบทุ่มเท สายเปย์ คือแบบตามใจฐานะดี หรือว่า เป็นคนที่แบบ คือ คือคุณเห็นปั๊บเนี่ยจะเป็นสเปคของคุณเลยอะ หรือเป็นคนที่แบบ เอ่อ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ด้วยแล้วเนี่ย คุณมีความมั่นคงในเรื่องของทางการเงิน อยากได้อะไรก็ได้นะ จริงๆโทนไพ่อะ ภาพรวมทั้งหมดอะ ชาวธาตุลมไม่ขาดรักแน่นอนนะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังเพียงแต่ว่าคุณต้องกรองให้ดี อย่า เอ่อ อย่าไปฟังแบบคนอื่นมาก หรือว่าบางคนรู้จักในโลกออนไลน์ก็ต้องเช็คให้ดีนะคะ ว่าเขาแบบมีเจ้าของแล้วหรือยัง อันนี้คือเป็นเบสิกมากสำหรับคนที่พูดคุยกับหนุ่มๆสาวๆนะคะ อ่า ในโลกออนไลน์ คือเราไม่เคยเจอกัน ดังนั้นต้องเช็คนะคะ มันมีสิทธิ์ที่เขา เขาก็คุยหลายคนเหมือนกัน เพราะว่ามันมีเกณฑ์คุณน่ะจะได้คนเจ้าชู้ เพราะหนึ่งอ่ะเขาเป็นคนที่มี มีเงินมีทองนะ ดังนั้นเนี่ยเงินไม่ใช่ปัญหาของเขานะ อาจจะดูทุ่มเทดูเปย์ให้กับคุณ นะ แต่เขาก็อาจจะทำแบบนี้กับคนอื่นเหมือนกันนะคะ เอ่อ แนวโน้มจะพัฒนาความสัมพันธ์ได้ไหม คือถ้าคุณแบบคบกันได้นานมากพอแบบสัก ตีคร่าวๆนะคะ อันนี้ไม่ใช่ตัวเลขจริงๆ แต่คือมองสักแบบ ถ้ามันเกินแบบ เอ่อ ครึ่งปีไปได้เนี่ย ถือว่าโอเค จริงๆอยากจะบอกว่ามันควรจะเป็นสักแบบ แปด เดือนขึ้นไปด้วย แต่เราตีเป็นครึ่งปีก็ได้นะ มันถึงจะ มันถึงจะเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นนะคะ ตอนนี้มันก็เป็นลักษณะที่ว่าคบหาดูใจเรียนรู้เป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าการศึกษาดูใจแบบ on the way อะนะคะ แต่ว่ามีแน่นอน แล้วก็น่าจะรู้จักมาจากทางโลกออนไลน์เนี่ยแหละ ถ้อยคำเนี่ยแหละที่คุยกันผ่านแชทนะ ผ่านวิดีโอคอลเห็นหน้าอะไรแบบนี้นะ ทำให้แบบคุณลุ่มหลงมัวเมาเลยนะคะ เนี่ยก็ต้องระวังเลือกคนดีๆนะคะ เอิ่ม สำหรับ ลักษณะอื่นๆ อันนี้ดูให้อีกนิดนึง อาจจะเป็นคนที่ คือพอเขามีฐานะมากกว่าคุณน่ะ ไอ้คิดว่าลักษณะคืออาจจะอายุมากกว่านะ มีความมั่นคงทางด้านการเงินมากกว่านะคะ แต่ก็ ไม่ได้มีเอกลักษณ์อื่นชัดเจนมากนะ ส่วนใหญ่ตรงนี้เป็นเป็นไพ่ minor นะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเข้าสู่คนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะคะ คนที่มีคู่มีแฟนแล้ว ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไร อ่า ต้องระวังนะ คนที่มีคู่มีแฟนแล้วระวังในการที่ ออกไปพบปะผู้คน รู้จักผู้คนแล้วก็วอกแวกนะคะ ระวังปัญหาเรื่องแบบชู้สาว หรือว่าคุณไปคบคนไม่ดี คบเพื่อนไม่ดี คืออันนี้จะเป็นเรื่องของชาวธาตุลม หรือว่าแฟนของคุณก็ได้ เพราะว่าเนี่ยเราดูสำหรับคนที่มีแฟนแล้วนะคะ เช่นแฟนของคุณหรือตัวคุณน่ะไปฟังคำยุยงส่งเสริมนะ หรือว่าเพื่อนของเขาคนรู้จักของเขาทำให้แบบคุณมีปัญหา คือพูดต่อๆกันมาแล้วก็มีดราม่านะ ส่งแบบส่งเขาเรียกว่าส่งแมสเซจกันแบบผิดๆนะคะ ทำให้คุณมีปัญหากับคนรัก แล้วเรื่องมันอาจจะบานปลาย แต่ก็คิดว่าถ้า เอ่อ เรา เราฟังหูไว้หูตั้งแต่ต้นทุกอย่างมันก็น่าจะผ่านพ้นไปได้นะคะ คนที่รู้อยู่ว่าตัวเองมีปัญหาเรื่องความรักนะคะ ในเรื่องของแบบรักซ้อนอะไรประมาณเนี้ย อาจจะวุ่นวายหน่อยในช่วงเดือนเก้าเดือนสิบ นะ เดือนเก้าเดือนสิบ จะดราม่าหน่อย จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกว่าเอาไม่อยู่ หรือว่าเป็นช่วงที่รู้สึกว่าทำอะไรไม่ได้มาก บางคนอาจจะรู้ค่ะ นะมีการพูดคุยกันไปแล้ว แต่ก็ดูเหมือนว่า เอ่อ จะดีขึ้นนิดหนึ่ง แต่เนื่องจากไพ่เซตนี้ไพ่เมเจอร์ดีกว่าไพ่เสีย เลยคิดว่าโอเคทุกอย่างมันก็ผ่านพ้นไปได้ละ แต่มันจะดราม่านิดนึงในช่วงเดือนเก้าเดือนสิบ แต่ถ้าถามว่า ถ้าเกิดแฟนคุณเนี่ย ไปวอกแวกกับคนอื่นเนี่ย มันมีเกณฑ์ที่ เอ่อ เขาจะ สิ้นสุดความสัมพันธ์กันไหม แล้วก็กลับมาดีกับหนูแบบเดิม กลับมารักกันเหมือนเดิม ก็มีอยู่นะ มีอยู่ คือจริงๆเราคิดว่าถ้าคุณมีปัญหาอยู่แล้ว รู้อยู่แก่ใจในการฟังคลิปนี้นะคะ เข้ามาฟังคลิปนี้ ก็คือให้ทำหน้าที่ของแฟน ถ้าคุณเป็นภรรยา หรือถ้าคุณเป็นสามีคุณทำตามหน้าที่ของคุณที่คุณพึงทำ เช่น เตรียมอาหารดูแลอะไรทุกอย่างในบ้านให้ครบถ้วนนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะโกรธหรือว่าอะไรแบบเนี้ยนะ หรือสามีเนี่ยโกรธภรรยาก็ต้องดูแลตามหน้าที่นะคะ ชีวิตคู่มันเป็นเรื่องของศิลปะการครองเรือนนะ บางทีมัน มันต้องมีเรื่องถูกผิดเข้ามา แต่ว่าเราใช้เหตุผลกับทุกเรื่องไม่ได้นะคะ ก็ต้องดูตามความเหมาะสมด้วยนะ ประคับประคองกันไป คือ คือถ้าผ่านเดือนเก้าเดือนสิบได้สำหรับคนที่มีปัญหาก็จะสบายแล้วนะคะ ในช่วงปลายปีนะ ดีไม่ดีคือเขาก็รู้สึกสำนึกผิด แล้วก็ เอ่อ เขาก็เฟดเฟดกับ กับบุคคลที่สามไปนะคะ เอ่อ มีอะไรอีก ขอดูแป๊บหนึ่งนะ จริงๆแล้วเนี่ยชาวธาตุลมอ่ะคนโสดห่วงมากที่สุด เพราะจะเป็นลักษณะที่แบบช่วงครึ่งปีหลังคือฟู่ฟ้ามาก อันนี้ย้อนกลับไปสำหรับคนโสดนิดนึงนะ ฟู่ฟ้ามาก สำหรับคนที่มีคู่กลับกลายเป็นเรื่องของแบบ เอ่อ คิดถึงความมั่นคงในชีวิตจะทำยังไงให้ชีวิตคู่ไปแบบต่อได้ คือมันจะมีบางคนที่ ที่รักไปทุกไปอะ รักไปทุกไป แต่แทนที่ตัวชาวธาตุลมอะ บางคนจะถอดใจจะล้มเลิก มันก็มีเนาะ บางคนที่มีปัญหาเรื่องความรักอะนะคะ คิดว่าจะถอยแล้วไม่เอาละ แต่แปลกที่ชาวธาตุลมอะฮึดสู้ ฮึดสู้แบบประมาณว่ามันเป็นชีวิตคู่ของฉัน นี่คือแฟนฉัน ฉันจะแบบพยายามทำให้มันดีขึ้นเนี่ยเลยไม่ค่อยห่วงนะคะ มันก็จะมีดราม่าทั่วไปแหละ ก็แก้ แก้ไขกันไปนะ ตามช่วงจังหวะของ ของชีวิต คือคนที่เจอปัญหาเรื่องความรักอะค่ะ ก็คิดง่ายๆ เราอาจจะเคยไปผิดศีลข้อสามมา ไปทำอะไรผิดมาเนี่ยนะ เราก็อาจจะได้รับผล ผลกรรมตรงนั้นนะ ก็สะสางกันไปนะคะ ปลดพันธนาการกันไป หลังจากนี้ก็ทำกรรมดีต่อกันนะคะ ไม่ใช่แบบ คือเขาทะเลาะมาเราก็เถียงกลับแบบกันไม่มีจบสิ้นน่ะนะคะ ฉะนั้นต้องใจเย็นๆนะ สำหรับ เอ่อ คนที่มีคู่แล้วนะ มีจังหวะดีๆค่ะนะ มีจังหวะดีๆอยู่ในช่วงปลายปี ถ้าเป็นไปได้อาจจะมีการตกลงในการซื้อ <coughs> ไม่เชิงซื้อสิ มัน มันเหมือนลักษณะแบบ เอ่อ การลงทุนที่ ที่งอกเงยนะคะ อืม เป็นการลงทุนบางอย่างที่งอกเงย อาจจะเป็นสิ่งที่คุณทำร่วมกันนะ ก็บอกแล้วว่าจริงๆไพ่เซตเนี้ย มันเป็นลักษณะของการทุ่มเทแล้วก็เป็นสายเปย์นะคะ เรื่องการเงินก็จะมีส่วนทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาว่ามันดีขึ้นด้วยในช่วงปลายปี อ่ะ พูดง่ายๆเช่น ตั้งแต่ต้นปีมามีปัญหาเรื่องโควิดอะไรแบบเนี้ยนะคะ คุณอาจจะมีปัญหากันมาตั้งแต่ต้นปีละนะ จนถึงกลางปี แต่พอปลายปีทุกอย่างมันจะเริ่มคลี่คลาย การเงินมันดีขึ้น ความสัมพันธ์มันก็ดีขึ้นนะคะ ก็ช่วยเหลือกันไป ขอให้ชาวธาตุลมนะคะ โชคดีในเรื่องของความรัก ถ้ามีปัญหาก็ค่อยให้แก้นะคะ ใจเย็นๆนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ